มาใส่ตะปูรองผักเล่นเนาะใส่ซุกน้ำขวดน้ำเป็นยังไงตอนนี้จะเป็นฟองเยี่ยมโอ้มันเป็นแบบว่าลวดลายแบบขักนะหอยนายใช่ไ,ไหนนไมน,ออน,อน้องอันนี้ก็เดินยังอันนี้น้องไซแมนเพชรไก่ค่ะรุ่ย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  รวยรวยรวยอันลึกก็แค่นี้เนาะรวยอ๋อหนมพี่น้องเปิดภาพมาตอนนี้เป็นเวลาอยู่สิบสองโมงมาเป็นน้องจะมาอัปเดตเขึอนซันบ้านน้องไซพี่น้องเลยเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเย็บซีขนสุขุขคนมาเป็นน้องบอกว่าสีอยู่ไกลอยู่ไกล มันก็มาพบกับบ่อหน่อยเสียงลายคือเก่าคือเดิมเป็นหน่อยเนาะและเป็นหน่อยมาฮอดเจ้าทึงเฮือนซานน้องไซว่าส่วนจานเนาะตอนนี้กำลังอัปเดตปงปังปงปังอยู่เป็นหน่อยเนาะโตแผ่นคือเฮือนอันเบื้องฐานคือเฮือนพ่อน้องเอ็ดเป็นหน่องพาคือกันเลยเป็นหน่อยเนาโตสีสวยงามโอโตเดี๋ยวเดียวขึ้นไปเบื้องอยู่ท่วงก่อนเป็นหน่อยเนาะเป็นจังไจโอโตรวดเร็วทันใจเป็นหน่อยเนาะ แย่งกันพาขังก็กได้พี่นอ้อยเออไ,อไปเลยพี่น้องเลยฮุกโอ้โอ้ไ่ถากกัดแสงครับพี่น้องมันจะบาดแดดแห้งปันใดอ๋อจบขบทิมพี่น้องเลยมาหนีิสบายดีจังอ๋อโอ้ขบทิมเลยพี่น้องเลยหาคนฮกคนพี่น้องอ๋อสบายดีเด้อตู่เด้ออ๋อขึ้มาเรีนเยี่ยมผลงานบ่าฮ่า <c oughs> <c oughs> เรื่งามเนาะผลงานเรื่งาม เฮ้นงามจรงเลยโอ้โหโตดบดบลายเี่เนาะเรียงกนเลยช่ออยู่ดบลายอะไรเลยแผ่นที่นี่สวนงามตริงเนยโตสั่งเอาโด้สบายดีเด้อปูอันนั้นปูตัดปูตอกรง ผูดแทะตังหกักตอกตัดหกักอันนี้ก็ลังตอกอยู่ตอกซ้อมตอกซ้อมตัดซอ้อมนอกพีน่น้องโอ้ลมแทะอันนี้พี่น้องเลยอดโพลมบุญบัน,บ,บ,นบุญบันอยู่พี่น้องเลยห้องกรคักเนาะพี่น้องเลยสุดยอดคักเลยหองเราเนี่ย ล้มล้มล้มเลย ร้องห้องอันนี้ก็คืเป็นห้องน้องไส้คนน้องเปน้องเพผลนมักอยู่ห้องนี้เพก่อนว่าถ้าเขี่ยวเบื่อบรรยากาศต,ตอนเจ้าลือตะแลงเราขายฟองเยียบออกไปนอ้นองเป็น้องเออโอ่ยใส่ตะปูเราผักลิ้นเนาะใส่ ทุกน้าขวดน้ามเลยแบบเจเองสมซื่อว่าสร้างอะ้นนี่เนาะเจได้ทุกอย่างเลยตะปูขัดหลังใส่ขวดน้าเลยเป็นอ้องเลยเอิ้นว่าสร้างนาพี่น้องสำหรับแบบเพื่อนนี่ก็น้องคิดว่าโอเคอยู่ด้เนาะพอ,อมันเป็นส,สองสั้น อันนี้สั้นหนึ่งสองสั้นสองสั้นก่อนที่เขาห่องนอนนอนไปดองเป็นสองสั้นนะแบบว่ามันขักไปแบบหนึ่งมันมีลวดลายมีมีมิติไปแบบหนึ่งนอนไปดองอ่านี่แหละบอลนี่จะเป็นฟองเยี่ยมโอ้มันเป็นแบบว่าลวดลายแบบขักนะหอยใหญ่ก่น้องขักเลยหอยใหญ่ มาบนทางล่างไปโรงพยบาบาลนี่ตอกทางลางนาะปูยังสร้างเลยตอกเนยตะปูหาเนอนอ,อ๋เป็นตะปูหาไปต้องตอกผ้า ก็เพื่อตกน้าเป็นยังส่งคนละสีบอส่งคนละสีโอ้โหมันโมเมนต์ตกน้ำว่าดีเด้อว่าดีอาจารย์โมเมนต์ตกน้ำแม่นบอคอยตาลายไหมบว่เนาะน้องชายคือตกน้ำคือตกน้ำกน้วเมื่อวานนี่ว่าไปกินปลาได้หลายบ่ได้แบบว่าไปในน้องแบบไดนนี่น้องบได้หลายคือได้แกงไก่ไปน้ำเซ่ไก่น้องไส้บ่อนี่ บอกก็กินอยู่นั่นเลยกินอยู่หันเลยปิ้งกินอยู่หันโอ้เพลงมาแล้ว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 บอกรู้บอกรึยังไงพระเอกอะไรบ้านนี้มาทางไหนเด้เนาะโอ้โถเยตะปูรถเปิดแค่อยู่เนาะขับบอกร้อยู่บ่สบายทีับประธานป้องเพ่ข้าไดคลิป มาตจดชีปบ่โอ้อยู่นี่สัญญาณบอปันไดบ่ร้อยยำล่เหมือนนั่นโอ้นั่นบ่สัญญาณบวมีสัญญาณบวมีบ่ไปดดไม่ย่างเคยน่ะสัตว์ป่าสัตว์ป่าสัตว์ป่าอันนี้ข้อสางก่อนบ่ข้อสางเ่อนบ่ ผมเป็นยังผมเป็นยังผ่เป็นยังเน้างลงมาก่อนเนาะเดินอันนี้เขาเดินยังอันนี้น้องไซข่าวเนอะแมนเพชรรวยรวยรวยเนอะรวยรวยรวยฮัลลี่กับแค่นกรวยรวย <rul> รวยรวยเลยกินแล้วรวยอ่ะรวยแกรวยก็รวยอร่อยอร่อยคือยังอร่อยกินหมักผักหมักพักอ๋อรวยคือแบบใส่สุดเลยเยี่ยมอย่างนี้เนาะหน้างใจีเนาะหน้าฮักแหลไปว่วตะแหลหน้าฮักหน้าหน้าฮักเนาะไปว่วตะแหลงไปโอ้โหใส่ระเบียบพี่น้องเยเนาะระเบียบ เดี๋ยววาเสียบในไัตันซะเนาะไปเลยก็หอมพินอันนี้มากบเนี่ยอ่ะเนี่ยมาปิดไว้หล่ะนีไม่ได้หองนี่ไม่ได้หอมวะอ๋สบายดีเนอทั้งวับาใพี่น้องโตแล้วจะได้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอทุกคนทา่สิตให้เราเขานกป้าพี่้องมาสู่ทางสร้างคิด้องไปืเปใี้ั่งไซด์เนาะ กตไมกินกับบ่อเตียงเนาะนี่เนาะกินน้ำบ่อเตียงกินน้ำบ่อเตียงน้ำของปลาบ่อเตียงปลายังกินบ่อเตียงเลยหลุดเป็นตัเลยเนาะหลุดเปนสียงหัวเสียงหัวแบบอมตะเลยเสียงหล่อขนาดก็ใช้เอออ่ ก๋วยเตียวป่ะโอ้จะไกินผู้เดียวบ่หน่ะน้ำมือเจ้าน่ะกินเกล็สมุนไพรเจ้ากินผู้เดียวได้บ่บ่เนี่ยกินกั็ผู้เล่นน้องบรรพุนแล้วน้ำน้องย่างเวิร์น้ำน้องโดนหน้าต้องด่างต้องด่างเอ๋อข้อนด้คันคอยคันคอยกินได้เนี่ยคันอยกินเด้ทอาจะบริกินบ่โอ้ข่าวก็มีเล่าอะไรเอ้ยอ๋อ้ทางบะไการเอาสมพักเสียดมากเลยก็เอาสมพักบัวเนาะ ไไปซียมักเสียนเดียไไ้ปชมักเสียนนะเไปชมบักเสียนเอพี่เต้ยงองใส่ฮะวัวยังนี่เนี่ยชมวัวสมบักเสียนได้มูว่านี่ก็เห็นพากันไปหาปลาได้ป้ะได้แต่มากินญี่ปุ่นเลยอ๋อกินญี่ปุ่นเลยใช้ถั่วไปหาที่ใส่ลองใส่นะไปหาอยู่น้ำเส้น ไปลงเงอะไปบอจะไปหาอีสัก่อนเลงสตอรี่อันลงเป็นแม่เป็นยังมือนนบอนจะไปหาอีสัยนะใช่ไปอไปเาอรอยู่บุตรกอกินมีแต่คือลูกลักมีแต่ลูกเดียนะใช่างเขาลูอินเดียลูอินเดียมาางมาลูอินเดียมันเขากินน้ำกอนมาแม ตอ่ากินข่าว nông กันประสุมสุดคนไปน้อเลยเนาะเออไปน้องไซึ้นไปกินข้าวแล้วไปเรงเรียนบบบนี้ังไม่ได้ไปบ่ตอนอะไรยังไม่ได้ไปเลยสิบโงไปสิบสิบสอ1โมงสิบสองบอแม่บอแม่สิบสองสิบสิบสามโมงบอแม่จุกกล้องล่มแล้ว ลมแห้งมาเนาะงลมแห้งลายขยูนี่ซองเที่ซ้ำองมงมามซ้่องไปาไปเป็นยังไยเนาะมามามาจะจะจะจได้เข้ากินน้ำได้ใชผู้ไหนจะผู้กรมมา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 เอาเป็นเจ็บหบนักบ่เจเจ็บนักบผู้ผู้ ลงมือลงมือพี่น้องมาเด็กินข้าวขาินปลาลกันโอ้เฟบ่เนยโดยไมนไก่ไก่บ่โอ้ไงลิชโนคือเฟดนี่แหละคิดว่าเฟต่บักใหไงหนะโซลินนี่ปูน้ำมันมันก็เป็ลายไปใทะนะไปนะี่ไปวแท้นะกินข้าวกินน้ำก่อนเรงเรียนบ่้งอ้สิบปสิไปที่ยว ครับครับครับไปเที่ยวไหนตายเลยอืมใหญ่น ok ah, um ียไม่เอาใเาให้กินไมามามาเมื่อนน้อง แดดตะวันงี้องๆกินๆตัต้งแท้อะไรมาให้ช um, okay. ่างหรือบุรุษมอจีนเป็นจินใช่ปะแกงไก่แกงไก่บ่อย่หมหอ่มเนอะแก้หมักผักกระเซบไปอย่งไรวันแกงขัวขัวขัวไก่เน่ พัดก็ได้ไก่เนาะพัดเม็ดงดุ่นล <c oughs> มอ่ะในนอะห่อนอยู่ห้องลมเย็น เรเียนเออบุมนผมกัวบเมนอิมว่าน่าครัวกับบแเมนพังอันไหนน้องใส่บัตสเตียวบัตสเตียวหัวนั่งตะกีกน้อยเนาะรีบพากรีนี่น้ำก็เป็นเป็นสันเป็นหลืบนเฮ้ยชาวอ่นวาบัตสเตียวครับบัตน่ยาอะไรรเเยังกุญแจง้ ยังไ่เป็นขับอะไรเนาะยืมบลอกอยค่อยไปน้ำเซนน่ะพยาขาวเนาะเป็นะบอ้าต้องอ่ะเอาีนนดาไปกินนี่กีกีแล้กินแ่บหอมออแตมันเย หลักกองก็อทางไหนบงชยตาเชียไปทางบ้านอีกบ่อบ้านยังข่ะบ้านบ้านอะไบ้านอะัมีอังน้อยลังง่ายขับไปจอดไว้แถวมลลนี่ครับปลาไปถ้าเห็นอะไรเอาลงมาลงขอเซเลยเอายังไปไปสอนบ่หรือไปยังไปจับจับซึ้ nghe sang con muốn kiếm bò nè. ơi, đôi con phải đăng con đôi. Cầu phía nam và đây, tỏ củi chẳng chịu buộc cũng bằng cầu đái ta, nó heng này nè. Tỏng heng Đôi đôi đôi. À, phát thân má. nó nó nữa? ด้นี่ว่าแทกอกขึ้นมาอย่าง้เนี่มมนตงงมเลยทั้งกินทั้งจับก้องนะเจ้ากเนาะเอาไหมดวยเห่ปนยิมก่อนแล้วสน้ำดังตรงเาน่ะอตักกะดิ่งไปยากพ่ออยู่นี่นี่คนอาเอาอลงกามาเบิงตูปปนเมอวานนี้ทัง ัวน้องไส้คนเห็ดน้องพี่น้องโอ้เห็ดคันเห็ดอันนี้เจอเรียบร้อยพี่น้องเลยบอ่อน,นี่เนาะโอ้อเห็ดสามคันเห็ดสามบ่อนเลยบ่อนกับลปลาล่งเอาไว้ขึ้นโอ้ถาตะมุ้งบาดนี่พี่น้องเลยเนาะรอมุง้งแล้วก็รออยู่ได้เลยแล้วก็าหาพวกไม้พวกตอมาปลูกมันก็จบเอยเนาะถาแต่ว่ามันใหญ่มาเป็นห่มเย็นพออยู่ในร่องน้ำเอาไปเึ้นจะสิประมาณนี้นะแหละเนาะแล้วก็าทางสร้างคนกำลังกินเขา่ากินน้ำตอนนี้เนาะพี่อนเพื่นกำลังพักก้อน อีตัวอีพี่หนาทางบนหน้อยก็สิมาเปลี่ยนม่อีกครั้างพอแผ่นอ่าโซล่าหรือว่างแพนนั้นลูซิ่งเพิ่นก็เอามาแล้วเนาะแต่แต่ก็บ่ครบก็เอามาอีกกำลังก็ได้ยนั่นเป็น้องเนาะเพราะว่าสิเป็นกอนเป็นอ่ายวงอะไรกันอยังบ่ครับบอครับมีแต่รออีพีต่อไปทางทีมงานเฮาก็สมทบกันมากันเรื่อยๆเนาะพี่น้องคนละเล็กคนละหน่อยคนละไม่คนละมือพี่น้องมาซอยกันเนาะขอขอบคุณขอบคุณทั้ง FC ผู้ใหญ่ใจดีทีมงานทั้งที่มาร่วมมา แตผมงานกันนั่นแหละพี่น้องเนาะมาซอยสามซอยชาซอยกันพอจำชา้าพี่น้องเนาะปะัสสาพี่น้องพบพ่อกันอีพิดาสำหรับอีกที่นี้ขอเก่าับว่าสบายดี